สวัสดีค่ะทุกท่านมาพบกันเหมือนเช่นเคยนะคะกับรายการเลขเด่นประจำวันกับอาจารย์รักษ์ทางช่องทาง cme.me ค่ะวันนี้เป็นวันศุกร์ที่3กันยายน 2564 สำหรับสีมงคลวันนี้นะคะจะเป็นสีฟ้าสีเขียวแล้วก็สีครีมที่จะทำให้หน้าที่การงานเราเนี่ยมีความราบรื่นธุรกิจกิจการต่างๆที่ทำอยู่ก็จะมีความก้าวไกลนะคะข้อสำคัญผู้ใหญ่จะเมตตารักใคร่เรานะคะให้การอุปถัมภ์ค้ำชูเราสำหรับสีชมพูสีเหลืองกับสีขาวค่ะอันนี้จะทำให้การเงินคล่องมือนะคะแล้วก็ข้อสำคัญทำให้เรามีโชคลาภด้วยเช่นกันสำหรับเครื่องประดับนำโชควันนี้นะก็จะเป็นเครื่องประดับที่เป็นสีทองหรือเราอาจจะใช้ทองคำเลยก็ได้ค่ะอีกอันหนึ่งที่สามารถทำได้นะคะก็คือใช้หยกนะคะเป็นเครื่องประดับนำโชคนะคะอันนี้จะนำความโชคดีให้กับทุกๆท่านเลยทีเดียวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในรอบสัปดาห์นี้นะคะที่เราจะทำการสักการะบูชาเพื่อให้เกิดความเป็นสิริมงคลกับตัวเราก็ยังเป็นหลวงพ่อโสธรพระศิวะมหาเทพและก็ย่าโมที่ทุกท่านสามารถที่จะทำการสักการะขอพรในเรื่องต่างๆได้แล้วคนที่เกิดในเดือนกันยายนค่ะหรือเกิดในวันนี้นะคะถ้าเราต้องการทำบุญ วันเกิดเรานะคะก็ขอให้เน้นไปที่การช่วยเหลือผู้ประสบภัยธรรมชาตินะคะการบริจาคทรัพย์ของเราหรือการช่วยเหลือเด็กนะคะในเรื่องของการศึกษาต่างๆนะคะอันนี้ก็จะเป็นอานิสงส์ที่จะทำให้วิถีชีวิตเรามีความก้าวหน้าไร้อุปสรรคนะคะมีคนคอยช่วยเหลือในเรื่องของอาหารค่ะที่เราจะใส่บาตรก็ดีหรือถวายสังฆทานก็ดีนะคะก็ขอให้มีส่วนผสมของไข่นะคะไม่ว่าจะเป็นไข่พะโล้ยำไข่ดาวไข่ต้มหรือขนมบัวลอยไข่หวานนะคะอันนี้ก็จะเป็นเคล็ดที่จะทำให้เราหยิบจับอะไรก็แล้วแต่ก็จะมีการคล่องไม้คล่องมือได้มาอย่างง่ายๆอย่าลืมนะคะทุกครั้งที่เราทำบุญนะคะขอให้ทุกท่านอย่าลืมในเรื่องของการกรวดน้ำค่ะเพื่อที่จะอุทิศบุญให้กับเทวดาของตัวเราเองนะคะบุญนี้จะสนองตอบเราจะเสริมดวงเราไปได้ดียิ่งขึ้นเลยทีเดียวมาถึงเมื่อวานนี้กันสักนิดค่ะว่าในรอบ 17.30 น.เลขที่ออกคือ 901 แล้วก็ 55 รอบนี้ตัวเน้นนะคะเลข 5 เนี่ยเข้ามาทั้ง 10 ล่างแล้วก็หน่วยล่างเลยเรียกว่ามาเบิ้ลค่ะแล้วก็ยังมีเลข 0 นะคะแล้วก็เลข 1 ที่อยู่ในชุดวินนะคะที่เข้ามา 2 ตัวบนส่วนในรอบ 18.30 น.เลขที่ออกคือ 764 แล้วก็ 70 รอบนี้นะคะตัวเลขที่เข้ามาค่ะเข้ามาในชุดวินค่ะที่มีเลข 6 แล้วก็เลข 4 นะคะอันนี้ออก 2 ตัวบนแล้วในรอบ 19.30 น.เลขที่ออกคือ 452 แล้วก็ 00 รอบนี้ตัวเน้นเลข 4 นะมาหลักร้อยบนค่ะแล้วตัวเน้นอีกตัวหนึ่งคือเลข 5 นะคะเข้ามาในหลัก 10 บนในชุดวินนะคะมาครบทั้ง 3 ตัวบนเลยคือทั้งเลข 4 เลข 5 แล้วก็เลข 2 นะคะที่ออกทั้ง 3 ตัวบนแล้วก็ 2 ตัวบนมาถึงช่วงของการวางตัวเลขเด่นประจำวันศุกร์ที่ 3 กันยายน 2564 กันในช่วงเวลา 17.30 น.ค่ะชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลข 9 เลข 6 เลข 2 เลข 1 เลข 7 แล้วก็เลข 0 เน้นไว้ที่เลข 9 กับเลข 6 ค่ะสำหรับชุดจับคู่นะคะ 93 94 95 98 36 46 56 แล้วก็ 86 ส่วนในช่วงเวลา 18.30 น.นะคะชุดวินเลขที่วางไว้ให้นะคะก็จะเป็นเลข 5 เลข 3 เลข 4 เลข 6 เลข 9 แล้วก็เลข 8 เน้นไปที่เลข 5 กับเลข 3 นะคะสำหรับชุดจับคู่ค่ะ 50 51 52 57 03 13 23 แล้วก็ 73ส่วนในช่วงเวลา 19.30 น.นะคะชุดวินเลขที่วางไว้ให้นะคะก็จะเป็นเลข 5 เลข 7 เลข 2 เลข 6 เลข 9 แล้วก็เลข 1 เน้นไว้ที่เลข 5 กับเลข 7 ค่ะสำหรับชุดจับคู่ 50 53 54 58 07 37 47 แล้วก็ 87 อันนี้เป็นทั้ง 3 ช่วงเวลานะคะของวันศุกร์ที่ 3 กันยายนเลยอย่าลืมนะคะหมั่นทำบุญหมั่นให้ทานนะคะหรือแม้กระทั่งเราไปเจอสัตว์ที่เขาอดอยากยากไร้นะคะก็สามารถที่จะซื้อขนมข้าวต้มนะคะทำทานให้กับพวกเขาเหล่านั้นได้อันนี้จะเป็นอานิสงส์ให้กับทุกๆท่านเลยนะคะ ท้ายรายการค่ะขอให้ทุกๆคนนะคะสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ขอให้มีโชคมีลาภเฮงๆปังๆกันทุกคนเลยพรุ่งนี้มาพบกันใหม่ค่ะกับรายการเลขเด็ดประจำวันกับอาจารย์รักษ์ทางช่องทางซีมี.มีเหมือนเช่นเคยนะคะวันนี้ขอลาทุกท่านไปก่อนขอให้ทุกคนโชคดีสวัสดีค่ะ